ฟังเพลงยังไงให้ได้เงิน สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยคำผางพุทธพิมพ์ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟร์ไลฟ์ประเทศไทยคลิปนี้นะครับผมก็นำเอาโอกาสดีๆทางธุรกิจมาฝากทุกๆท่านเช่นเคยนะครับเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นวิธีการของการหาเงินออนไลน์โดยผมได้ตั้งระบบของวิทยุออนไลน์ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือให้กับสมาชิกโดยมีพันธมิตรผู้ให้การสนับสนุนในเรื่องของรายได้นั่นก็คือบริษัทโฟร์ไลฟ์เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่มภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะดำเนินธุรกิจกับ โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์แบบไหนกันนะครับเราได้ชวนคุณเข้ามาฟังเพลงเข้ามาเปิดเว็บไซต์เข้ามาแชร์เว็บไซต์ที่มีเพลงเพราะๆอยู่ในเว็บไซต์นั้นนะครับมีสปอตสินค้าประกอบกับการฟังเพลงซึ่งผู้ฟังเองก็จะมีโอกาสได้รับรู้ถึงโอกาสการมีสุขภาพที่ดีในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายนั่นก็คือ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ หรือพูดง่ายๆก็คือเราจำหน่ายขายภูมิคุ้มกันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคู่แข่งในท้องตลาดเพราะว่าโดยทั่วไปในท้องตลาดก็จะเป็นอาหารเสริมประเภทสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ในส่วนของวิตามินแร่ธาตุต่างๆเพราะฉะนั้นการขายภูมิคุ้มกันโดยตรงเนี่ยจึงมีเฉพาะผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เท่านั้นเองนะครับและกลุ่มเป้าหมายผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับนั่นก็คือในส่วนของผู้ป่วยและก็คนรักสุขภาพและเราจะมีรายได้ยังไงเราจะมีรายได้อยู่สองทางด้วยกันทางแรกนั่นก็คือเรื่องของการฟังเพลงคุณหนึ่งคุณฟังเองสองคุณแชร์ให้คนอื่นฟังการฟังเพลงเองการแชร์ให้คนฟังคุณไม่ได้แชร์ไปทิ้งเปล่าๆทางทีมงานจะมีค่าตอบแทนการแชร์ให้กับคุณร้อยวิวสิบบาทหรือว่าร้อยละสิบนั่นเองถ้า หนึ่งพัน วิวก็คือหนึ่งร้อยบาทโดยเราจะจ่ายเงินสดให้ทุก หนึ่งพัน วิวคุณจะได้หนึ่งร้อยบาทและรายได้จากช่องที่สองนะครับนั่นก็คือรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เมื่อมีคนเข้ามาดูลิงก์เว็บไซต์ของคุณแล้วสนใจที่จะซื้อสินค้าเขาคลิกสั่งซื้อถ้าคุณเป็นสมาชิกธรรมดาคุณจะได้คุณจะได้ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบขวดก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเลยทางทีมงานจะส่งสินค้าไปถึงมือลูกค้าแบบเก็บเงินปลายทางเมื่อลูกค้ารับสินค้าคุณก็รับคอมมิชชั่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับและถ้าเป็นสมาชิกผู้จำหน่ายหนึ่งขวดเนี่ยจะได้ สี่ร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งขวดครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องกักตุนสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าเองนะครับมีหน้าที่โฆษณาอย่างเดียวโฆษณาเมื่อโฆษณาไปมีคนเปิดดูคุณก็ได้ตังค์ทั้งๆที่ยังไม่ได้ขายแต่คุณก็ได้ตังค์นะครับ และคุณจะต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นั่นก็คือสมัครเข้ามานะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ทางทีมงานก็จะโทรกลับสอบถามรายละเอียด คุณก็รับลิงก์หน้าสถานีวิทยุส่วนตัวของคุณ จากนั้นคุณก็นำเอาไปแชร์ตามโซเชียลของคุณ เมื่อมีคนฟังคนซื้อสินค้า คุณก็รับเงิน ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ นี่คือรูปแบบใหม่ นี่คือโอกาสดีๆ ของการทำธุรกิจออนไลน์ ผ่านผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคู่แข่งทางการตลาด ได้เงินเร็ว ถึงคุณจะยังขายไม่ได้ แต่คุณก็ยังได้เงิน สนใจร่วมงานก็คลิกสมัครมาร่วมงานกันนะครับ ผมในฐานะผู้นำทีมโฟไลฟ์วิทยุออนไลน์ ผมพร้อมที่จะช่วยคุณไปสู่ความสำเร็จนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจโฟไลฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ